สวัสดีค่ะ ทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ แน่นอนนะคะ ก็ บ่ายๆวันพุธเจอกันอีกแล้วนะคะ น้องน้ำนะคะเสรีไทยรถสวยวันนี้นะคะ น้องน้ำอยู่ที่สาขานี้เลยค่ะนี่หมุนนิดนึงหมุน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  จำได้ไหมเอ่ยใครนะคะ ที่ติดตามน้องน้ำประจำต้องจำได้แน่นอนนะคะ ว่าน้องน้ำอยู่ที่นี่เลยค่ะ สาขานะคะ สนามบินนะคะของเสรีไทยรถสวยนะคะ รวมรถทำงานทำเงินนะคะ สาขาฝั่งนี้เนาะวันนี้นะคะ น้องน้ำมาเอาใจนะคะวัยรุ่น 1.9 นะคะ เดี๋ยวน้องน้ำจะพาไปดูในส่วนของกระบะนะคะ d-max นะคะ 1.9 กันนะคะว่าที่ร้านเรานะคะ แต่งอะไรมาให้บ้างนะคะ โอเค ใครที่รอชมอยู่นะคะ ต้องดูให้จบคลิปนี้นะคะ ไปดูกันค่ะ ไปกันไปกันไปกัน มาค่ะทุกคนเปิดมาที่หน้าศูนย์บริการของเราเลยนะคะ แน่นอนนะ เดี๋ยวน้องน้ำไปดูบรรยากาศนิดนึง น้องน้ำบอกเลยว่ารถที่อยู่ตรงลานบริเวณเนี้ยคือขายหมดแล้วนะทุกคนแล้วก็แต่ไม่ต้องกังวลนะในสต็อกที่ร้านมีอีกนะรถที่เข้ามาใหม่แต่ละคันของที่ร้านนะคะ สังเกตนะคะ ก็คือตรงบริเวณศูนย์บริการนะคะ จะมีรถจอดอยู่จำนวนมากนะคะก็คือเรานำมาตรวจเช็คนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ของเหลวทั้งระบบนะคะ ก่อนที่จะนำมาให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ ได้ซื้อกันได้ดูกันได้ใช้บริการกันต่างๆนะคะนี่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเมื่อกี้น้องน้ำบอกแล้วว่าเอาใจนะคะวัยรุ่น 1.9 นะคะนี่นะคะ โฟวินนะ ใครแบบว่าเป็นแฟนคลับชอบโฟวินก็เข้ามาดูได้หรือว่าใครที่มองคอกรั้วนะคะพอรอยก็มาดูได้อะเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันนี่คันนี้เลยนะ คันนี้นะคะคันไฮไลท์เลยนะคะสำหรับ d-max นะคะ 1.9 นะคะคันนี้นะคะเป็นตัว S นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นปี 2017 นะคะ ราคาที่ 369,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลและที่สำคัญไมล์หลักหมื่นแน่นอนนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นโฉมหน้านะคะ เป็นโฉมหน้าพลิกโลก เป็นโฉมหน้าเดิมๆนะคะ ตัวนี้เนาะ เป็นสีบรอนซ์นะคะ ใครที่แบบว่าชอบสีบรอนซ์นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าสีเดิมโรงงานนะคะ สีสวยมากอะให้ดูสีด้านเห็นไหมคะ รายละเอียดต่างๆนะคะนี่นะคะ ดวงไฟนะคะยังคงสภาพนะคะใสอยู่เลยนี่ขนาดมือสองนะ ไฟใสได้ขนาดนี้นะคะ ตัวนี้เป็นในส่วนของเครื่องยนต์ DDI นะคะ Blue Power นะคะสำหรับตัวนี้นะคะนี่เป็นเครื่องดีเซลนะ มาดูในส่วนของยางกันบ้าง บอกเลยนะว่า คันนี้นะคะ โหลดหน้า 2 โหลดหลัง 3 นะคะ นี่ยางก็เป็นแบบยางแบบเท่ๆนะคะ คือเราจะบอกก่อนนะ ถ้าเป็นวัยรุ่น 1.9 เนี่ยนะ เราจะจัดทรงลงล้อมาให้แบบนี้เลยสำหรับ Isuzu d-max 1.9 นะคะ คันนี้นะ นี่นะคะ ยางก็จะเป็นยางใหม่ให้ทั้ง4เส้นเลย ตัวนี้นะคะเป็นในส่วนของ Maxwell นะคะ เป็น ตรงก้านตรงนี้นะคะ กี่ก้านเนี่ยอะ6ก้านนะคะ ก็จะเป็นก้านสีดำนะคะ ตัดด้วยไอ้ขอบตรงนี้มันเป็นสีแบบ สีเงินเงินนะคะเป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็มีที่ครอบ ตรงนี้นะ ตรงแผ่นดิสให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะนี่นะคะ ยางบอกเลยว่าถูกใจอ่ะถูกใจวัยรุ่นต้องใช้คำนี้นะ นะคะมีไฟทับทิมมาให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ และที่สำคัญนะ ไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ นี่ให้ดูหลังนิดนึง สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะแม็กเวลนี่ถือว่าเป็นแม็กที่แบบว่าระบายอากาศได้ดีนะคะ ยางเป็นยางแม็กซิโมนะคะ ตัวนี้นะ อ่ะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะนี่เหล็กค้ำหลบป้ายนะคะ ติดมาให้เท่ๆหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะเครื่องยนต์นะ DDI นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ นี่แม็กไลเนอร์กันนิดนึงอะ บอกเลยนะ สภาพการใช้งานแม็กไลเนอร์นี่คือ 99.9% เลยนะ กระบะนะ D-Max เลยนะคะแม็กไลเนอร์เนาะ ไฟท้ายนะคะยังคงสวยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ นี่นะเดี๋ยวเรามาดูภายในคันนี้กันบ้างนะคะ นี่ เดี๋ยวหากุญแจกัน โอเค ภายในกันนะคะ เปิดมาภายในนะ นี่นะ ตัวนี้นะคะสามารถเปิดแคปได้ถึง 90 องศาเลยนะคะเดี๋ยวเปิดแคปให้ดูนะ บอกเลยว่ากว้างมากเลยนะคะ นี่นะคะ ภายในกว้างมากนะคะ เปิดแคปได้ถึง 90 องศานะคะ ด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของเบาะหนังนะคะ นี่ยังแต่งเติมได้อีกนะวัยรุ่นสามารถไปติดเครื่องเสียงได้หมดนะคะ แผ่นตรงบริเวณที่เหยียบเท้านะคะ ก็มีมาให้นะคะหันมาฝั่งนี้กันบ้างนะคะ เปิดมานะคะ ก็เป็นในส่วนของนี่เลยค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าให้นะคะลำโพงนะคะ ตัวนี้นะคะได้เป็นในส่วนของเบาะผ้าสีดำนะคะ รอยตะเข็บยังอยู่ครบสวยนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดที่สำคัญนะเบาะผ้าดีอย่างนะคะทุกคนคือระบายอากาศได้ดีนะคะสำหรับตัวนี้นะ โอเคนะคะ เรามาดูกันบ้างว่าได้อะไรกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะ พวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้ด้วยนะคะ เครื่องเสียงนะ เป็นแบบวิทยุนะคะ บอกเลยว่า เพลงเพราะนะคะแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะคะ นี่ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของปุ่มปรับแอร์นะคะ เป็นแบบ manual ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์นะคะ manual 6 speed นะคะ ใช้งานง่ายแน่นอนนะคะ ที่เก็บที่วางแก้วต่างๆนะคะ หรือว่าที่เก็บสัมภาระต่างๆนะคะ นี่นะ มีที่ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ นี่ ให้อยู่ครบนะคะ ตรงนี้นะ นี่นะคะ สำหรับคันนี้นะบอกเลยว่า ภายในสวยนะ นี่ปรับแอร์ได้นะคะ บอกเลยว่าเย็นนะคะ ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์กันนิดนึง ไมล์หลักหมื่นนะสำหรับคันนี้นะ ไมล์ไม่เยอะนะ ไมล์ เท่าไหร่ได้เนี่ย ไหนอะ อ่ะ 70,000นะคะ ตัวนี้นะ นี่นะ เดี๋ยวให้ดูตัวเรือนไมล์นะ 71,479 กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้นะ ไม่มีการกอไมล์อะไรทั้งสิ้นและที่สำคัญนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะคะ หรือจมน้ำแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของเม็ดอาร์คนะ นี่นะ กลมสวยทุกเม็ดนะคะ เรียงตัวกันสวยนะคะ บางคนถามรถยนต์มือสองดูยังไงเนี่ย ดูตรงเม็ดอาร์คนะ นี่คือเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ นี่นะคะ โอเค ใครนะคะ สนใจคันนี้ก็พิมพ์เข้ามาสอบถามได้นี่ มีสาย belt ด้วยนะตรงนี้นะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ก็สามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามได้นะคะ บอกเลยว่าเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะสำหรับใครที่สนใจออกได้ออกง่ายทุกอาชีพ ใครที่มีประวัตินะคะ ประวัติเครดิต ประวัติเกินปีนะคะ ประวัติดีผ่อนตรงนะคะ ก็บอกเลยว่าฟรีดาวน์ได้แน่นอนคันนี้นะคะ ก็ สงสัยตรงไหนก็พิมพ์เข้ามาสอบถามกันเยอะๆนะคะ น้องอยากดูรถคันไหนก็พิมพ์เข้ามาได้นะ อยากรีวิวนะบอกเลยนะลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนี่ จะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยจะมี QR code นะคะ รถทุกคันของเสรีไทยนะคะ ได้รับการตรวจนะคะ จากบริษัทนะคะนี่นะ เห็นไหมรถโดนใจนะคะ ตรวจทั้งหมดนะคะ 374 จุดนะคะ ตรวจทุกจุดและที่สำคัญก่อนออกเราจะมีช่างนะคะ ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ตรวจให้อีก 30 จุดนะคะ นี่มีศูนย์บริการนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและที่สำคัญฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานไม่ต้องห่วงนะ เรื่องคุณภาพรถเราบอกเลยว่ารถของเราเป็นรถสวยนะคะ เป็นรถเกรด A นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำที่สำคัญ ไมล์แท้100%นะ ใครอยากได้ก็พิมพ์เข้ามาสอบถามได้นะว่าโปรโมชั่นเดือนนี้โปรอะไรนะคะ ยังไงน้องน้ำก็ฝากเบอร์ไว้ด้วยนะคะ เป็นเบอร์ 063-881-965 063-881-965 ใครสนใจก็พิมพ์เข้ามาโทรเข้ามากันเยอะๆนะคะ อยากดูรถรุ่นไหนให้น้องน้ำรีวิวคันไหนก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ โอเค วันนี้น้องน้ำต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยครับ